ไปเนี่ยมันเลี้ยวขวาเพราะอะไร
สวัสดีค่ะ พบกันกับร้านวิเชียรเซียงกงอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มารับรถค่ะ6ล้อโตโยต้าค่ะ สภาพสวยค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ สภาพสวยๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะคะ สนใจก็ติดต่อหาเฮียเซียนได้เลยค่ะ สนใจก็โทรติดต่อหาเฮียเซียนเลยนะคะ 0895722366 ค่ะ ร้านวิเชียรเซียงกงค่ะ หรือสินค้าลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะไปดูรถได้เลยนะคะ ค่ะ รถใช้งานได้ตามปกติค่ะ